เอาละครับต่อไปนี้คือสาระนะต่อไปนี้คือโครงสร้างคือระบบคือหลักการแล้วนะโอเค ไม่ต้องย่อเรื่องเลยดีกว่าไม่ต้องอารัมภบทกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่า กลุ่มการเมืองที่เขาเรียกกันว่ากลุ่มสีน้ำเงิน
ค่ะ
ชนะการเลือกสว จัดตั้งแล้วส่งคนเข้ามา
เกินครึ่ง
และก็เข้ามาได้จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เกินครึ่งเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า120จาก200มาจาก
เกินครึ่งอ่ะ
กลุ่มสีน้ำเงิน
ใช่ก็เกินครึ่งไหมล่ะทะลุครึ่งมา
ไม่ต่ำกว่า220จาก200มาจากกลุ่มการเมืองที่เรียกกันว่ากลุ่มสีน้ำเงิน
ค่ะ ต้อง
ประเด็นที่น่าสนใจ
คือ
กลุ่มสีน้ำเงินคือใครใครเป็นเจ้าของกลุ่มสีน้ำเงิน ไม่กล้าตอบ เอาเป็นว่าการที่กลุ่มการเมืองสีน้ำเงินสามารถ ยึดวุฒิสภาได้
ใช่เขาเรียกยึดได้เลยล่ะ
เข้ามาได้ตั้ง120จาก200นั่นก็แปลว่าสามารถเข้าไปคุมองค์กรอิสระได้ด้วย
ถูกต้องอย่าสงสัย
ทุกคน ไปมองวุฒิสภาแค่เรื่องอำนาจในการโหวตนายกด้วยความเคารพ
โหวตไม่ได้แล้วโหวตนายก
แม้ว่าจะหมดอำนาจการโหวตนายกแต่วุฒิสภายังมีพลานุภาพยังมีอำนาจแฝงยังมีรังสีอำมหิตทั้งตัวเพราะมีอำนาจในการแต่งตั้ง องค์กรอิสระ
ตามกฎหมายทุกองค์กรเลยนะต้องผ่าน วุฒิ
ใครยึดวุฒิได้ก็คุมองค์กรอิสระไปโดยปริยาย
ใช่ค่ะ
มันเป็นวิถีการเมือง มันเป็นไฟบังคับเลย
ใช่นี้เรามองข้ามช็อตไปแล้วนะ
แต่คราวนี้ไปดูกันสักนิดสิครับว่าสวชุดใหม่เมื่อเข้ามาทำหน้าที่เต็มก้น จะมีบทบาทในการเข้าไปแต่งตั้งองค์กรอิสระองค์กรไหนบ้าง น่าสนใจมาไล่เรียงกันสักนิดสิครับว่าองค์กรอิสระที่เขารอคิวให้สวชุดใหม่200คน
เข้าไปทำหน้าที่ในการแต่งตั้ง
เข้าไปแต่งตั้ง ที่เข้าไปแต่งตั้งเนี่ยประกอบด้วยองค์กรไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เอากันเฉพาะปี 2567 ปีนี้
เอาปีนี้ปีเดียวนะไม่รวมถึงปีหน้านะ
ปีนี้ปีเดียวปีนี้ปีเดียวดูสิครับ
ปีหน้าเขามีอีก
เริ่มกันที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตง.
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าในรอบปี 2567 จะมีผู้ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งรวมทั้งสิ้น
ค่ะ
6 คนด้วยกันหมายความว่า200 สวชุดใหม่หมาดๆ
จะมีอำนาจเต็มในการเลือก
120 จาก 200 มาจากสีน้ำเงิน
ค่ะ
จะมีบทบาทเข้ามาแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ในคราวเดียวภายในปีนี้ถึง 6 คนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ไปดูสิครับว่ามีใครที่ครบวาระต้องพ้นจากตำแหน่งในปีนี้บ้างคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ว่าค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะประกอบด้วยนะคะคุณจินดานะคะมหัทธนวัฒน์ค่ะอายุจะครบ70ปีคนต่อมาพลเอกชนะทัพอินทามระครบวาระการดำรงตำแหน่ง7ปีคุณยุพินชลานนท์นิวัฒน์ครบวาระการดำรงตำแหน่ง7ปีคุณพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์ครบวาระการดำรงตำแหน่ง7ปีเช่นกันคุณสรรเสริญพลเจียกครบวาระดำรงตำแหน่ง7ปีและคุณอรพินผลสุวรรณนะคะครบวาระดำรงตำแหน่ง7ปีค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นนั่นนะครับต้องดูช่องแรก
ค่ะ
วันพ้นจากตำแหน่ง สำคัญกว่าก็คือวันพ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ
คุณจินดาเนี่ย พ้นจากตำแหน่ง 24 เมษายน 67 ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการสรรหา เมื่อสรรหา ก็ต้องผ่านความเห็นชอบของวุฒิวุฒิไม่เห็นชอบก็ตกต้องสรรหาใหม่และ
ใช่
เขาจึงใช้คำว่าวุฒิมีอำนาจในการแต่งตั้งองค์กรอิสระ ขณะที่ เหลือตั้งแต่พลเอกชนะทัพไปจนกระทั่งถึงคุณอรพิน วันพ้นจากตำแหน่งก็คือวันที่ 22 กันยายน 67 พร้อมกัน
โอ้พร้อมกันทีเดียวเลย 5คนเลย
ทั้ง 5 คน ถัดไปครับ
เป็นหน่วยงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะพ้นจากตำแหน่งในปีนี้
ค่ะ ค่ะ
และจะเป็นอำนาจในการแต่งตั้งของ 200 สวที่จะเข้ามาทำหน้าที่
ค่ะ
ก็คือ
คุณอิสรีหันษาจรุโรจน์ค่ะลาออกจากตำแหน่ง
พ้นจากตำแหน่งไม่ใช่ครบ
ค่ะ
แต่พ้นจากตำแหน่งเพราะลาออก
ใช่ค่ะ
วันที่พ้นจากตำแหน่งหรือวันลาออกก็คือ 22 พฤษภาคม 2567 ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการสรรหา
ก็ยังสรรหาต่อก็ต้องเข้าวุฒิอีกทีหนึ่งนะสุดท้าย final
ดังนั้นชะตากรรมของผู้ตรวจการแผ่นดินก็อยู่ในมือของวุฒิ
ผู้ตรวจการ สวชุดใหม่เนี่ยแหละ
200 คน
ใช่ค่ะ
ถัดไปนี่น่าสนใจ
โหไฮไลท์เลยอะ
คณะกรรมการปปช.เนี่ยนะปีนี้จะพ้นจากตำแหน่งรวม 3 คนด้วยกัน เริ่มจากวันที่ 9 กันยาปีนี้ผู้ที่พ้นจากตำแหน่งคือ
ประธานปปช.ค่ะจำกันได้นะคะพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจค่ะอายุจะครบ70ค่ะ
30 ธันวา 67 จะพ้นจากตำแหน่งถึง 2 คนรวด
คือคุณวิทยาอาคมพิทักษ์และคุณสุวรรณจูทะค่ะ
โอเคแต่ว่ากันที่จริงนะ200 สวที่จะเข้ามาทำหน้าที่จะมีอำนาจแต่งตั้ง กรรมการปปช.มากกว่า 3 เพ
เพราะ
ราะที่
ยังว่างอยู่
พ้นวาระไปแล้ว
ค่ะ
สรรหาไปแล้ว
ยังไม่เรียบร้อย
แต่ไม่เรียบร้อยตัวอย่างเช่นไม่ผ่านวุฒิต้องย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่สรรหาใหม่เช่นผ่านวุฒิ
ค่ะ
ทูลเกล้าแล้วกำลังรอโปรดเกล้าได้ข่าวว่าผู้ที่กำลังรอโปรดเกล้าก็จะไขก๊อกก็จะลาออก
ก็ต้องสรรหาใหม่
ก็ต้องสรรหาใหม่เข้าใจว่า3คนที่กำลังจะพ้นวาระบวกกับที่พ้นไปแล้วอีก2ที่กระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นบวกกันไปแล้วก็200
อ่ะสองละ อีกสอง
สวจะมีอำนาจตั้งกรรมการปปชชุดใหม่ถึง 5โอ้โห
ห้าคนอ่ะ
โอ้โห
เหมือนห้าคนอ่ะ
โอ้โห
จาก9ใช่ไหมห้าเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห200 สวที่กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่ใหญ่เริ่มเทิ่มเลย
แล้วเขาสับ
รังสีอำมหิตนี่ฉายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
เขาบอกคณะกรรมการองค์กรอิสระปปชเนี่ยถูกจับตามองมากที่สุดเลย
โอเคไปกันที่ศาลรัฐธรรมนูญปีนี้จะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นจากตำแหน่ง2คนด้วยกัน
ค่ะอาจารย์นครินทร์เมตไตรรัตน์ค่ะ และคุณอาจารย์ปัญญาอุชชาชนค่ะ
ก็อาจารย์นครินทร์กับท่านปัญญาก็จะพ้นจากตำแหน่งเดือนพฤศจิกายน 2567 เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ โอ้โห1 2 3 4องค์กรอิสระโดยเฉพาะปปช
แต่อย่างที่กราบเรียนนะอย่างที่กราบเรียน กลุ่มน้ำเงินที่เรียกกันว่าสีน้ำเงินกลุ่มการเมืองที่เรียกกันว่าสีน้ำเงินสามารถเข้ามายึดวุฒิสภาได้แล้วล่ะ
ค่ะ
ได้เข้ามาตั้ง120เป็นอย่างน้อยจาก 200 ประเด็นก็คือแล้วการเมืองหลังจากสีน้ำเงินสามารถเข้ามายึดวุฒิสภาได้แล้วจะเป็นอย่างไรน่าวิเคราะห์นะ
เกินครึ่งอะดูสิ อันนี้น่าวิเคราะห์จับตามองเพราะมันเป็นช็อตที่สำคัญของการเมืองไทยหลังจากนี้